โอเค มาหลังจากที่เรารู้แล้วว่าจุดไหนคือจุดที่วัสดุยังคงเป็น elastic หรือจุดยิวโดยดูจากกราฟที่เราได้พลอตขึ้นมานะครับ พอเรารู้เสร็จแล้วปุ๊บเราจะเอาจุดนี้ไปคำนวณทั้งหมด 3 ค่าด้วยกันนะครับ มี shear stress แล้วก็ angle of twist จากหน่วยที่เราเก็บมาจากการทดลองในหน่วยมันเป็นดีกรีอยู่ เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยไปเป็น radius ก่อนนะครับ แล้วถึงจะไปคำนวณหาค่า shear stress นะครับ มาดูวิธีการคำนวณครับ เปิดไปที่หน้า นี้ มองเห็นไหม Sample Calculation หมายเลขหน้าจะอยู่ด้านล่าง อยู่ที่หน้า 22 22 นะครับ เปิดไปที่หน้า 22 ครับ เจอไหม เจอหรือยัง มีใครยังไม่เจอ มีใครยังไม่เจอครับ มีใครยังไม่เจอ มีไหมเจอทุกคนยังครับ ตอบด้วย
ครับ
เจอนะ เจอทุกคนนะ ครับ ข้อมูลที่เราจะนำมาก็คือข้อมูลที่ได้จากนะครับการทดลองที่ได้พูดไปแล้วเมื่อสักครู่ที่เราพลอตเป็น Excel นะครับ สิ่งที่เรานำมาก็คืออันดับแรกก็บอกว่าโลหะเป็นโลหะชนิดอะไร นี่คือ brass brass ก็คือแปลว่าอะไรนะครับ โลหะชนิดอะไร ทองเหลือง โอเคไหม แล้วก็ angle angle ก็คือมุมที่บิดไปเนี่ย 12 องศานะครับ แล้วก็ค่า torque ค่า torque ก็คือ 10.5 ทำไมเลือกที่จุดนี้ครับ ทั้งที่มันมีหลายจุดครับ ทำไมเลือกที่จุดนี้ เพราะอะไรครับ ทำไมเลือกที่จุดนี้ครับ เพราะอะไรครับ ช่วยตอบหน่อยจะได้รู้
เอา elastic มา
วัสดุยังคงมีพฤติกรรมเป็น elastic อยู่นะครับโดยที่เรารู้จากตอนที่เรานำข้อมูลไปพลอตกราฟใช่ไหมครับ ทำให้เรารู้ว่าณจุดนี้นะครับวัสดุยังคงเป็น elastic อยู่นะครับทีนี้ค่า J ถ้าจากตารางนะครับเนี่ยจากตารางการทดลองเนี่ยค่า J ที่บอกว่า เอามา 127.23 มันมาจากไหนมาดูครับทีนี้ค่า J มาจากไหนครับ ค่า J นี้ให้เราลองเปิดไปดูที่หน้า 6 สมการหมายเลข 8 ครับ หน้า 6 สมการหมายเลข 8 เจอไหม ค่า J จะมีค่าเท่ากับ อะไรช่วยบอกหน่อย พาย r กำลัง 4 ส่วน 2 ไหม ใช่ไหมครับ สมการหน้า 6 สมการเบอร์ 8 เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
เห็นครับ
เห็นลองแทนค่าหน่อยสิ ลองแทนค่าหน่อยว่ามันจะได้เท่าไหร่แทนค่าลงไปพาย r กำลัง 4 นี้ แท่ง specimen diameter มัน 6 เพราะงั้น r ก็คือรัศมีเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ เท่าไหร่ฮะ แทนด้วยเท่าไหร่ r เนี่ย
3ครับ
3 ครับแทนด้วย 3 แล้วก็ยกกำลัง 4 หารด้วย 2 หน่วยตรงนี้นะครับรัศมีมันยกกำลัง 4 เพราะงั้นหน่วยตรงนี้ก็ต้องเป็นมิลลิเมตรยกกำลัง 4 เหมือนกัน นี่คือค่า J กดเครื่องคิดเลขที่ครับได้เท่าไหร่ กดเครื่องคิดเลขได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ครับ
127.23ครับ
โอเคในนี้เขาได้ 127.13 เราก็เปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่เป็น 127.23 โอเคไหม โอเคไหมครับ
ครับผม
โอเคนะครับมีใครมีคำถามไหมตอนคำนวณหาค่า J ว่า ค่า J ทำไมมันเท่ากับ 127 จุด ในนี้13เราคำนวณได้ 23 เนาะทำไมมันเท่ากับเท่านี้มีใครมีคำถามไหมครับ มีไหม ไม่มีไปต่อนะ ไปต่อนะครับค่า L ค่า L
ครูครับ ฟังไม่ทันเอาใหม่
อะไรนะครับ ฟังไม่ทัน
ค่า
เอาใหม่นะดังนั้นค่า J ค่า J นี่มาจากหน้า 6 สมการหมายเลข 8 ซึ่ง ค่า J นั้นมีสูตรว่านะครับ เอาค่า พาย คูณด้วยค่ารัศมีแล้วก็ยกกำลัง 4 หารด้วย 2แทนค่า พาย รัศมี ของแท่งทดสอบ มันก็คือเอา diameter หาร2 diameter มัน6 6หาร2รัศมีก็คือ 3 แล้วก็ยกกำลัง 4 หารด้วย 2 หน่วยนะครับ รัศมีมันเป็นมิลลิเมตรนะครับ diameter มันก็เป็นมิลลิเมตรเพราะงั้นตรงนี้ก็ยกกำลัง 4 มิลลิเมตรยกกำลัง 4 ลองกดเครื่องคิดเลขแล้วได้127 จุด เท่าไหร่ครับ 2 3 เป็นมิลลิเมตร ยกกำลัง 4 มีใครมีคำถามไหมครับค่า J ถามเลยครับ มีไหม มีไหมครับ
ไม่มีครับ
คนที่ถามเมื่อสักครู่เข้าใจยัง เข้าใจยังครับ ตอบด้วยตอบด้วยจะได้รู้จะได้ ไป จะได้เดินหน้าต่อไป เข้าใจแล้วนะเข้าใจยัง
ไปซื้อ ไปซื้อซ้ำเลย2,000 กว่าบาท เราซื้อปากกาไวบอร์ดได้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
มันจีแล้ว เดี๋ยวเขาเส้นของเขา หัวเขาเส้น
ไปต่อนะ ไปต่อนะครับ
ครับ ครับ
ต่อไปค่า L ค่า L หรือความยาวนี้ความยาวนี้มันมาจากความยาวของแท่งทดสอบ นี่คือความยาว L ความยาว L เท่ากับ 75 โอเคไหม โอเคเนาะ
ครับ
จากนั้นตัวต่อมา ค่า R หรือรัศมีตรงนี้ก็คือมันได้มาจากเอา diameter แท่งทดสอบมันเท่ากับ 6 หาร 2 ก็จะเท่ากับอะไร 3 มิลลิเมตร โอเคไหมข้อมูลใน pattern เริ่มต้นตรงนี้มีใครสงสัยไหมครับ มีไหมครับ มีใครสงสัยไหม
ไม่ครับ
ได้หมดทุกคนนะ ได้นะครับ มาทีนี้มาเริ่มสู่การคำนวณครับ มาเริ่มสู่การคำนวณครับ สมการนี้มาจากสมการเบอร์ 8 หน้า 6 หน้าเดียวกันนี่แหละนะครับ มาคำนวณ วิธีคำนวณหาค่า shear stress shear stress นี่ก็คือแรงเฉือนหรือแรงบิดนั่นแหละนะครับ โอเคไหม สูตรบอกว่าสัญลักษณ์ shear นะครับ เราเขียนแบบนี้ เนี่ยเขียนแบบนี้นี่ shear เขียนแบบนี้ สามารถหาได้จากเอาค่า torque คูณกับค่า รัศมี ของ แท่งทดสอบของเราแล้วหารด้วยค่า J สูตรว่างี้ นะครับ เพราะงั้นค่า torque ตำแหน่งที่ วัสดุยังคงเป็น elastic อยู่ ข้อมูลค่า torque อยู่ที่เท่าไหร่ครับ เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ช่วยอ่านหน่อย ช่วยอ่านให้หน่อย จะได้ไปพร้อมๆเราก็แทนค่าลงไป
10.5ครับ
10.5 10.5 นี้หน่วยเป็นอะไรครับ หน่วยเป็นอะไร
นิวตันเมตรครับ
นิวตันเมตร เราต้องเปลี่ยนให้เป็นมิลลิเมตรครับ โดยการทำไงครับ เปลี่ยนให้เป็นมิลลิเมตรคือ 1 เมตรมันเท่ากับ 1,000 มิลลิเมตรใช่ไหม ใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเค เพราะงั้นตรงนี้เป็นมิลลิเมตร นะครับ เสร็จแล้ว ค่า R หรือรัศมีเมื่อกี้มีค่าเท่าไหร่นะที่อาจารย์ว่าเท่าไหร่
สาม
3 แทนค่าโดย 3 ลงไป ตรงนี้หน่วยก็เป็นมิลลิเมตร แล้วก็หารด้วยค่า J ค่า J เมื่อกี้เราคำนวณได้เท่าไหร่ ค่า J ได้อะไรครับ
127.23ครับ
1 2 7 .2 3 หน่วยเป็นอะไรครับค่า J หน่วยเป็นอะไร
มิลลิเมตรกำลังสี่ครับ
mm กำลังสี่ เมื่อกี้เนี่ยเราเปลี่ยนจากนิวตันเมตรเป็นเมตรเรียบร้อยแล้วเมตรตัวนี้หายไปเพราะงั้น เมตรตัวนี้คูณกับเมตรตัวนี้มันคือเมตรกำลังสองเมตรกำลังสองตัดเมตรกำลังสี่เพราะงั้น ค่า shear มีหน่วยเป็นอะไรครับ มีหน่วยเป็นอะไร นิวตันต่ออะไร ตารางมิลลิเมตรหรือเมกะปาสคาล โอเคไหมกดเครื่องคิดเลขดิครับได้เท่าไหร่ กดเครื่องคิดเลขสิได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ครับ อ้าวตอบหน่อยตอบหน่อย
แต่ว่า อะไรนะครับครูครับ
อะไรนะครับ ว่ายังไงนะ ว่าไงนะ
240ครับ
ได้เท่าไหร่นะ
247ครับ
2
247ครับ
2 4 7ที่ใน ใน เอกสารเขาคำนวณได้เท่าไหร่ เขาได้เท่าไหร่ เขาได้ 247.8 ของเรามีจุดทศนิยมไหม
.58ครับ
.58 ก็อาจจะใส่ไป .558 .58 โอเคไหมค่า shear การคำนวณหาค่า shear มีใครสงสัยไหมครับ มีไหม
ไม่ครับ
ไม่มีนะครับทีนี้พอเราคำนวณเป็นแล้วเราก็จะเอาสูตรเนี่ยนะครับสูตรเนี้ย เอาไป ยัดลงในโปรแกรม Excel ให้โปรแกรม Excel คำนวณหาค่า shear ทุกๆจุดเพราะว่าจุดนี้ที่เราเอามาคำนวณเนี่ยมันคือจุดที่ เป็น ค่า yield จุดเดียวนะครับ หรือจุดที่มันยังเป็น elastic อยู่ มันคือจุดเดียว แต่ข้อมูลที่เราต้องการที่จะคำนวณนั้นมันมีหลายจุดเพราะงั้น เอา Excel คำนวณกลับไปดูในโปรแกรม Excel ครับทีนี้ ช่องนี้ครับช่องอื่นอย่าเพิ่งอยู่ช่องนี้อาจารย์ก็ตั้งชื่อครับว่านี่คือค่าของ shear stress shear stress จะมีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางมิลลิเมตรหรือเขียนอีกอย่างหนึ่งว่าเมกะปาสคาล เขียนอย่างนี้เหมือนกัน โอเคไหม จากนั้นก็ใส่สูตรเข้าไปครับ เมื่อกี้เนี่ยสูตรเรา บอกว่าค่า shear หาได้จากเอาค่า torque คูณกับค่ารัศมี ของแท่งทดสอบหารด้วยค่า J ค่า J นั้นเรารู้ว่าค่า J มีค่าเท่าไหร่นะ ค่า J เท่าไหร่ครับ ค่า J เท่าไหร่ ใช่ นี่เราก็แทนค่า
127.23
J ลงไปเลยครับ 127 127.23 ค่า R หรือค่ารัศมี เรารู้อยู่แล้วนี่ว่ามีค่าเท่าไหร่ครับ รัศมี
สามครับ
3 ครับ เพราะงั้นทั้งหมดเนี่ยเป็นค่าคงที่หมดเลย
สามครับ
เหลือค่า torque ค่าเดียวเท่านั้นที่จะต้องมีการเปลี่ยนตามข้อมูลที่เราได้เก็บมาจากผลการทดลองเหลือค่า torque ค่าเดียวเท่านั้น เพราะงั้นก็มาดูวิธีสร้างสูตรอย่างนี้ครับเนี่ยอาจารย์ก็สร้างสูตรครับ สูตรให้ B2 ให้โปรแกรมไปดึงค่าข้อมูล B2 มา สังเกตดูคอลัมน์ B แถวที่ 2 มันคือค่าของอะไรครับเนี่ย ค่าของอะไรครับ B2 เป็นค่าของอะไร
ทอร์ค
ค่า torque ครับค่า
ของทอ
torque ไปดึงข้อมูล B2 มา พอไปดึงข้อมูล B2 มา เนื่องจากไอ้ B2 เนี่ยมันมีหน่วยเป็นนิวตันเมตรอยู่ เราก็เปลี่ยนเป็นมิลลิเมตรซะโดยการคูณพัน โอเคไหม เพราะงั้นชุดนี้คือค่า torque ครับ ค่า torque แล้วก็คูณด้วย 3 3 ตรงนี้คือค่าอะไรตามสูตร ค่าอะไรครับ ค่าอะไร
รัศมีครับ
รัศมีครับ
รัศมี
รัศมีของแท่งทดสอบ แล้วก็หารด้วย 127.23 นี่คือค่าอะไรครับ
ค่าเจครับ
ค่า J ครับ จบเลยครับ ใส่สูตรเข้าไปแค่นี้ใน Excel เนี่ยครับ ใส่เข้าไปแค่นี้เนี่ยครับ ตามสูตรนี้เลย ใส่เข้าไปในช่องนี้ เหตุใดช่องนี้จึง ค่า shear stress เป็น0ครับ เพราะอะไร ตอบได้ไหม เพราะอะไรครับทำไมค่า shear
ศูนย์ครับ
ทำไมถึงเป็น0ครับ เพราะอะไร
เพราะมันคูณศูนย์ครับ
ใช่ เพราะว่าค่า B2 หรือค่า torque มันเป็น0โอเคไหม ค่า torque มันเป็น0เพราะงั้น0ไปคูณกับอะไร มันก็เป็น0ดังนั้นตัวเศษเป็น0ผล หารก็ต้องเป็น0ตาม โอเคไหมครับ จากนั้นเมื่อป้อนสูตรเสร็จลากเลยครับ เนี่ย เอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้ ไปชี้ตรง เห็นไหมเห็น ตรงนี้ไหมเนี่ย เอาเมาส์ไปใส่ตรงนี้ เอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้ ชี้ปุ๊บ ไอคอนเราจะถูกเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกเห็นไหมครับ จากนั้นลากเลยครับลากลงมา ลากลงมาด้านล่างเลยมาทุกๆจุดเลยเนี่ยโปรแกรมเขาก็จะทำการ Copy ครับ Copy สูตรที่เราได้สร้างนั้นให้โดยเปลี่ยนแค่ค่าเดียว จากช่องแรก B2 พอมาเป็นช่องต่อไปจะกลายไปเป็น B อะไรทันทีครับ B อะไรทันที เห็นไหม
B3 ครับ
B3 ครับ
B3 ทันที แต่ค่าอื่นๆยังคงเหมือนเดิม เพราะมันเป็นค่าคงที่มันไม่เปลี่ยน โอเคไหมครับ โอเคไหม มาถึงตรงนี้ในช่องของการใช้โปรแกรม Excel คำนวณหาค่า shear stress มีใครสงสัยไหมครับ มีไหม
อ่านแล้วนอนกิน
มีครับอาจารย์
ไม่มีครับ
ไม่มี ไม่มีงั้นเบรกอีก 5 นาทีเนื่องจาก อาจารย์อัดคลิปไปด้วย มันก็ทำให้เครื่องมันอืดไปด้วย ก็ การสอนครั้งนี้จะแบ่งทั้งหมดออกเป็น 3 คลิป เดี๋ยวเบรกอีกประมาณ 5 นาที แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่เพื่อที่จะทำ angle of twist เพื่อที่จะไปหาค่า shear strain ตัวสุดท้ายนะครับ แล้วก็พอตกราฟ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค เบรกแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกัน